โอเคสวัสดีครับทุกคน
พวกขับรถด้วยไปไหน
วันนี้เราจะมาแนะนำสิ่งก่อสร้างใหม่
ไปไหน
อยากกินอยาก
โอ้โห โอ้กูชนะแล้ว
เชี่ยแม่ง โหดเกิน
โอ้ my god กูชนะ ไม่ใช่สามดาวอีกแล้ว
สามดาว
ไอ้กาย
โอเคทุกคนเราจะมาทัวร์บ้านกันนะครับ
มังกรเหรอ คน
จากรอบที่แล้วไปมันมีสิ่งก่อสร้างที่ขาดหายเออมาแล้ว
ทำไมถึงคนอ่ะเขาชอบ
ผมมี lava chicken อยู่ในมือผมอยากกินดีกว่าอยากกินดีกว่าถ้าไม่อยากให้บ้านคุณ
จริง
ไม่เข้าใจ
ไหม้
โอ้ยอีต้นไม้
ส่วนนิสัยไม่ดี ต้องใช้ผลอะไร
หืม
มา
กูอยากได้กูไม่ได้เล่น
สิ่งก่อสร้าง
เฮ้ยอะไรมาปีบไตทำไม
สิ่งก่อสร้างแรกก็
ปีบไต
ผลอะไร
คือหมู่บ้านนั่นเอง
เออมึงรอก่อน
แล้วพวกวิลเลเจอร์มันมาได้ไงก่อนไม่เลย
กูขอผล
เนี่ยมันมาได้ไง
ไหนผล
และสิ่งต่อไปก็คือ บ้าน ของผมเองและบ้านของเอส เรื่องต่อไปก็คือโรงรถของผม ไม่ได้โรงรถของเอสแล้วก็โรงรถของผม
เฮ้ยเจอศัตรู
ใช่เลย
ยิง
โอ้ยกูมาก่อนนี้ได้ไงนี่
เดี๋ยวมีโอกาสจะถ่ายคลิปเล่น Minecraft ด้วย
โอ้ ย
อันนี้ก็คือสระน้ำ
โอ้ยใช้ผลมังกรเหรอ
ซึ่ง
ไหนผลมังกร
ก็ ว่ายน้ำได้ตามปกติ
กูดักลูกตี
ไอ้พวกนี้ก็คือไอ้ที่รู้ไหมว่าคืออะไรก็คือห้องมิติ ทุกคนครับดูดิเขา ผมผมได้ผมได้ทำประตู Nether เออ Nether สุดกาแล็กซี่มา ใครคิดว่าสวยกดไลค์เออใครคิดว่าสวยกดหนึ่งใครคิดว่าไม่สวยกดสองมา
อุ้ย อยากไปเล่นผลมังกรนะ
ไม่ถ่ายคลิปอยู่
ถ่ายคลิปอยู่
แม่งเพื่อนกูพังระเบิดบ้านกู
และนี่ก็คือห้อง ดี เอ็น
เดี๋ยวกูไปดู
อ้าวเริ่มมีเยอะเหรอ
จริงแล้วคนไปดู
นี่ ห้อง ดี เอ็น และสิ่งก่อสร้างอีกสองอัน
ไหนผลอะไรเนี่ยไอเนี่ย รู้ปะเนี่ย
ตกน้ำตกน้ำ
อันนี้ก็คือสิ่งก่อสร้าง
ตาย
และสิ่งก่อสร้าง
เอ็ดโกหก
กูไม่ไม่ธรรมดาแล้วอ่ะ
และสิ่งก่อสร้างที่ขาดไปไม่ได้สำหรับ
เอ็ดโกหกอ่ะ
สิ่งก่อสร้างที่ขาดไปไม่ได้สำหรับหมู่บ้านใดหมู่บ้านหนึ่งก็คืออะไรรู้ไหม
ไอ้เหี้ยเป็นไงล่ะ
เอ็ดอะโกหก
ก็คือวัดนั่นเองนี่
ก็บอกว่า ว่าอะไร
โกหก
ว่า กูยังงงอยู่เลยว่ามันพูดว่าอะไร
อย่าทัดกุ้ย
เอ้ย พีเตอร์ไปคุยกันยืนยืนอยู่
นายโกหก
ตกลงมอสแม่
ว่าขับรถถังตกน้ำไม่ตายเดี๋ยว เฮ้ย
น้ำไม่ตาย กูไม่ได้บอกมันสักหน่อย
กูไม่ได้บอกเออเออเองด้วย
กูอยากกลับไปเล่นอันเนี้ย
ตายซะตายซะ
เอ๊ะอยากเล่นเกมอะไรบ้างที่สุดเลยเนี่ย ฮะ
ข้ามก่อน
ซึ่งอันนี้ก็คือวัดนั่นเองทุกคน
มึนแล้วมันมึนมันมึน
นี่
ขับรถ
นี่มีหมู่บ้านก็ต้องมีวัดครับ
มันคนจะรู้มันคนจะรู้ว่ากู
เฮ้ยยิงได้ด้วย รถยิงได้
เนี่ยหัวลงมอน
ไอ้ดู
ความสละหว่างรอบตัวมา มา และอีกอย่างหนึ่งที่วัดไม่มีไม่ได้นั่นก็คืออะไรรู้ไหมครับ นี่ครับ นี่คือเม
แต่มันมันสู้ผล
นี่คือเมน อาจจะไม่เหมือนหน่อยนะ เพราะว่า
เฮ้ยผล
ของของ
เอารถไปไหน
ยัง
ของเจรายละเอียดไม่สวยเท่าไหร่ นะ
โอ้แพ้
ทุกคน
ทำได้ดิก็
เชื่อมือเถอะ
ขอไปเล่นเกมอื่นเถอะ
ไว้เจอกันใหม่ ช่อง Mister Art
ไม่เจอกระดาษ